ยังจำดาวเคราะห์น้อยที่ชื่อว่า สองพันยี่สิบสี่ YR สี่ ได้ไหมครับ ที่ผมเคยนำเสนอไปแล้ว เป็นดาวเคราะห์น้อยที่มีรัศมีวงโคจรนะครับ ถูกเหวี่ยงมาจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะฮะแล้วมันใกล้กับวงโคจรของโลก ตอนแรกเราก็ตกอกตกใจกันว่า สองพันยี่สิบสี่ YR สี่ เนี่ยมีโอกาสชนโลกนะแต่คำนวณเนี่ยคำนวณครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ยิ่งคำนวณยิ่งห่างออกไปนะฮะโอกาสในการชนเริ่มน้อยลงน้อยลง ข่าวคราวที่ทุกคนนำเสนออยู่ก็เริ่มซาลงหลังจาก clickbait เสร็จเรียบร้อยนะฮะได้ยอดวิวไปเรียบร้อยแล้วหลอกให้ทุกคนตกอกตกใจเรียบร้อยแล้วมีผมคนเดียวเนี่ยที่ไม่ได้ยอดวิวได้น้อยด้วยเพราะผมพูดความจริง <laughs> สุดท้ายก็คือทุกคนก็ กลับไปด้วยใบหน้าอันใสซื่อ ไหนอ่ะไหนชนโลกนะต่อให้มีใครสักคนไปถามว่าไหนอ่ะไหนมันจะชนโลกนะทั้งๆที่มีผมคนเดียวว่ามันไม่ชนแล้ว แต่วันนี้ผมจะกลับมาเล่นเรื่องนี้ครั้งหนึ่งผมจะมาทวง engage ของผมคืนนะฮะ นอกจาก สองพันยี่สิบสี่ YR สี่ จะไม่ชนโลกแล้ว แต่ความน่าจะเป็นมันไปโผล่ที่อื่นแทนครับ มันอาจจะชนดวงจันทร์ช่วงแนะนำตัวเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับพี่หลามมีสามช่องครับ ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆและถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศฝากกดซับกดติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับเอาไปดูกันต่อนะฮะมีการคำนวณใหม่ล่าสุดแล้วครับทุกครั้งที่มีดาวที่มันเข้าใกล้โลกอะนะฮะเขาก็จะคำนวณยิ่งได้ข้อมูลเยอะยิ่งส่องกล้องไปแล้วจับพฤติกรรมวัดตำแหน่งจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งวัดองศาในการคำนวณก็จะยิ่งคำนวณวงโคจรได้ชัดขึ้นเรื่อยๆนะฮะอย่าง สองพันยี่สิบสี่ YR สี่ ตัวนี้นะครับล่าสุดเนี่ยไม่มีใครพูดแล้วว่าเขาจะชนโลก แต่ยิ่งคำนวณนะฮะยิ่งได้ข้อมูลมายิ่งได้การคำนวณออกมาใหม่กลายเป็นว่ามันอาจจะชนดวงจันทร์ของเราแทน เจ้า สองพันยี่สิบสี่ YR สี่ เนี่ยมันเป็นวัตถุดาวที่ มีขนาดความกว้าง หกสิบ เมตรครับ นะฮะประมาณสนามบาสเกตบอลหนึ่งอันเลย นะฮะกว้างสี่เหลี่ยมขนาดนั้นเลยถ้ามันพุ่งชนดวงจันทร์เนี่ยนะฮะในสถิติที่เขาคำนวณมาล่าสุดเนี่ยคือมีโอกาสพุ่งชนดวงจันทร์ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ โดยที่คำนวณวันเวลาออกมาแล้วนะครับว่าจะชนวันไหนนะฮะเขาจะชนในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นับจากนี้ไปเลยอีกหลายปีเหมือนกันนะนะฮะอีกประมาณ เจ็ดแปด ปี นะครับ ซึ่งถ้าหากวันนั้นนะครับการคำนวณยิ่งแม่นขึ้นเรื่อยๆค่าเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นเรื่อยๆ การชนเนี่ยนะฮะจะเหมือนกับดวงจันทร์เนี่ยโดนระเบิด ที เอ็น ที ขนาด หกจุดห้า เมกะตัน จะทำให้ดวงจันทร์มีหลุมอุกกาบาตกว้างถึงหนึ่งกิโลเมตร แล้วก็จะมีเศษซากของดวงจันทร์เนี่ยนะฮะรวมน้ำหนักทั้งหมด หนึ่งร้อยล้านกิโลกรัมพุ่งออกมาสู่อวกาศและเศษซากเหล่านั้นก็จะพุ่ง กระเด็นมายังโลกภายในเวลาไม่กี่วันนะครับ ซึ่งจะก่อให้เกิดอะไรรู้ไหมฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้จริงแล้วชนแล้วระเบิดตุ้มแล้วมีเศษซากลอยออกมาเศษซากเหล่านั้นน่ะมันจะบินลอยเข้ามาชั้นบรรยากาศโลกแล้วจะเกิดเป็นพายุฝนดาวตกครั้งใหญ่ที่สามารถมองเห็นได้แบบครึ่งซีกโลกเลย นะฮะซีกโลกฝั่งที่พระจันทร์ขึ้นนะฮะคุณจะเห็นเลยแบบว่าโอ้โห มันเต็มเต็มตามากๆนะฮะ ซึ่งงานนี้ต้องรอลุ้นกันครับว่าเดี๋ยวเราจะจับตาดูเจ้า สองพันยี่สิบสี่ YR สี่ นี้ไว้นะครับว่าการคำนวณครั้งต่อไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นไหมถ้าเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นเรื่อยๆทุกปีเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง ถ้าใกล้เข้ามาแล้วเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นเรื่อยๆ อาจจะเกิดปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ดวงจันทร์ของเราอาจจะโดนดาวหางตัวนี้วิ่งเข้าชนแล้วก็อาจจะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ซึ่งน่ากลัวเหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่เกิดอันตรายต่อโลกเราหรอกแต่อาจจะเกิดผลกระทบอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้ดวงจันทร์ คือตำแหน่งที่มันชนน่าจะเป็นตำแหน่งที่ดวงจันทร์หันหน้าเข้าหาโลกด้วยใช่ไหมฮะคือชนด้านหลัง ถ้าชนด้านหลังเพราะว่าเศษซากมันจะบินผ่านโลกแสดงว่าชนด้านหลังดวงจันทร์ถ้าชนด้านหลังดวงจันทร์แสดงว่าดวงจันทร์เนี่ย อาจจะขยับ เข้ามาใกล้โลกหลังจากที่มันค่อยๆลอยออกไปปีละสามเซนติเมตรสี่เซนติเมตรนะฮะแปลว่าดวงจันทร์อาจจะขยับเข้ามาใกล้เราอาจจะเห็นดวงจันทร์ที่ลูกใหญ่มากขึ้นแล้วก็หลังการชนจะได้เห็นพายุฝนดาวตกครั้งยิ่งใหญ่มโหฬารรอชมครับ เรื่องเล่าอวกาศ